สวัสดีเช้าวันเสาร์หรรษานะคะ นี่คือ ต้นกวักมรกต ที่น่าสงสารของเรา ดูสิคุณผู้ชม ความพยายามในการอยู่รอดของเขา ต้นนี้ได้มาตั้งแต่ ย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆนะคะ ประมาณปี 2014 นะ ปีนี้ก็ 2020 แล้วเนาะแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนกระถาง ไม่เคยดูดำดูดีเลยพูดง่ายๆนะคะ ปลูกตามยถากรรม เขาก็ยังอยู่ได้มาจนบัดนี้นะ ทั้งที่ได้น้ำเฉพาะหน้าฝนแล้วก็หน้าแล้งก็ ถ้าไม่ลืมก็สายยางวิ่งผ่านนะคะ เป็นไม้มงคลเลี้ยงง่าย แถมยังขยายพันธุ์ได้ง่ายๆด้วย 3 วิธีดังต่อไปนี้นะคะ
Okay.
โอเคนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง ตัดกิ่งเขาออกมาก่อนนะคะ ใช้มีดคมๆ อันนี้ใช้มีดแกะสลักนะ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นิดนึง หลังจากนั้นก็ ตัดกิ่งออกมานะคะ ถ้าเราจะ อยากได้กิ่งยาวสำหรับไปชำน้ำในขวดนะ
ก่อนนะขวดเราก็จะประมาณนี้ เราก็จะตัดสุดโคนเลยนะคะกิ่งนี้ ไม่ใช้ไมค์นะคะได้ยินไหมน้อยจะพยายามพูดดังๆนะคะ เฉือนไป ให้เป็นลักษณะปากฉลามนะคะ เฉือนลักษณะนี้นะ
Okay.
โอเคพอได้แล้วเราก็มา แช่ใน น้ำทันทีนะคะแช่ไว้ ในขวด ใส่น้ำ ลักษณะนี้นะให้เขาสดชื่นนะเป็นน้ำยาเร่งรากในตัวนะหรือว่าเราจะไปแช่ในน้ำยาเร่งรากสูตรสามัญประจำบ้านของเราก็ได้นะเครื่องดื่มชูกำลัง สักฝาหนึ่ง กะปิสัก1ช้อนชาหรือถ้าไม่ใช้ก็ใช้ผงชูรสแทนก็ได้นะคะผสมให้เข้ากันแล้วก็ผสมน้ำลงไปสักลิตรหนึ่ง แช่ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีครึ่งชั่วโมงถ้าเรามีเวลานะคะ ในระหว่างที่เราทำการตัดกิ่งเนี่ยเตรียมกิ่งพันธุ์แล้วก็แช่น้ำเข้าไว้ก่อนนะคะ
ซึ่งการขยายพันธุ์นี่ก็ชำในน้ำก็ได้นะคะ ชำในดินก็ได้นะ แต่ว่าชำในอากาศนี่ยังไม่เคยเห็นใครทำนะคะ <laughs> ต้นกวักมรกตเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลยอดฮิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้วยเชฟเขาสวยนะ ใบเขาอะ ถ้าเราเลี้ยงดีๆจะมีความเขียวมัน อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดานะคะ พันธุ์ใบเขียวธรรมดานะ แต่เราก็ดูแลไม่ค่อยดีมันก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่ถ้าบำรุงดีๆเนี่ยเขาจะสวยมากเลยนะ มีความโดดเด่นที่ใบนะคะ
Okay.
แล้วก็ มีใบดำอีกนะคุณผู้ชม มีพันสามพันนะที่เคยเห็นนะคะ ใบดำนี้ก็คือจะเขียวเข้มจนเกือบดำเลยนะ ก็จะมีเสน่ห์ เย้ายวนไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เรายังไม่มีนะ เดี๋ยวจะลองไป หามาขยายพันธุ์ดูนะ แล้วก็ใบด่างนะคะ
Okay.
เดี๋ยวนี้เขาจะเล่นไม้ด่างกันเยอะนะคะ ไม่เว้นแม้แต่กวักมรกตนะคะ ใบด่างนี่ค่อนข้างสนนราคา ค่อนข้างแพงนะ ก็ เคยเห็นในเน็ตนะประมาณเขาปลูกประมาณ 3-4 กิ่งรวมกันนี่แหละ กิ่งก็ประมาณเท่านี้แหละค่ะคืบกว่าฟุตกว่าๆเนี่ย เขา ติดราคาขายไว้ 2,000 นะคะ
ก็จะใช้ขวดเนี่ยค่ะขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตรนี่แหละ ตัดคอขวดออกนะแล้วก็ใช้ เตารีดไฟปานกลางนะคะนาบ ตรงขอบขวดนี้นิดนึงลดคมนะคะเวลาเรา สัมผัสอะไรนี้จะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ หินนะหินแม่น้ำสีอะไรก็ได้นะล้างน้ำให้สะอาดนิดนึงให้ดูใสๆนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไปก้นขวดนะคะพอประมาณมีการถ่วงน้ำหนักแล้วก็ตกแต่งไปในตัวนะคะหลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไป น้ำประปาธรรมดานี่ค่ะเติมลงไปประมาณ คือไม่ต้องเยอะก็ได้นะประมาณ หลังจากนั้นก็ นำกิ่งกวักมรกตที่เราเตรียมไว้ นำกิ่งที่แบบ สวยๆความสูงให้เหมาะสมกับแจกัน รีไซเคิลของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ปักลงไป ประมาณนี้นะคะ สัก 2-3 กิ่งแล้วแต่เราเลยนะอันนี้ ก็จะเป็นการชำน้ำหมายถึงว่าภายใน เดือนกว่าๆ2 เดือนนี้รากก็จะมาแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราก็สามารถนำไปวางประดับไว้บน โต๊ะอาหารมุม ห้องได้นะคะโดยที่ไม่ต้องโดนแสงก็ได้นะคะ ขณะที่เขายังไม่มีรากนี้เราก็วางไว้ในที่ร่มเลยนะคะ คืออย่าเพิ่งให้โดนแสงนะเดี๋ยวใบเขาจะเฉานะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างใบที่แบบชำดินแล้วโดนแสงนะคะใบก็จะเหลืองๆ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เปลี่ยนน้ำทุก3วันนะคะ เปลี่ยนน้ำ แล้วก็ลักษณะนี้แหละ ทุก3วัน หนึ่งเป็นการตัดวงจรของ ไข่ลูกน้ำยุงลายอะไรที่มาวางไข่ แล้วก็ ทำให้น้ำไม่เน่าเสียนะคะ เขาก็อยู่ได้นานๆเลยนะ
โอเคนี่เป็นวิธีแรกนะคะการชำน้ำทีนี้นอกจากจะใช้เป็นกิ่งแบบนี้เราสามารถที่จะชำแบบ ใช้ใบก็ได้นะคุณผู้ชม
คือขยายพันธุ์ได้หลายส่วนนะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเอา เนี่ยลักษณะนี้นะคะ ใบนี่แหละเราฉีกมา ดึงมาให้ติดกับให้มีเยื่อ ของเปลือกนี่ติดมาลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้ เขาบอกว่าเขาจะติดง่ายนะคะ
จะวางก้อนหินลงไป ก้นขวดให้ทรงตัวให้ใบเขาทรงตัวอยู่ได้นะคะก็วางลักษณะนี้นะคะวางให้ชันขึ้นให้ส่วนปลายของ ใบเนี่ยส่วนที่เป็นก้านใบที่ติดมานะคะจมลงไปในน้ำนะคะแต่อย่าให้ใบนอนลงไปนะเดี๋ยวจะเกิดการเน่านะคะก็เป็นลักษณะนี้นะคะ
Okay.
มุมนี้น่าจะโอเคนะคะ <laughs> ให้มีทีมงานถ่ายทำและหางเครื่องและทำเอง โอเค เมื่อเราได้ดินมาแล้วนะ เอาอะไรก็ได้นะ ที่เราจะเพาะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบ กล่องอลูมิเนียมขนมนะคะที่ไม่ใช้แล้วนะคะมาเจาะรูให้มีรูระบายข้างล่างนิดนึง นะคะหลังจากนั้นก็ ใส่ดินร่วนผสมทราย1 ต่อ 1นะดินถุงแล้วนี่แหละนะ เกลี่ยหน้าให้เรียบนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาชำใบกันนะคะ เยื่อของก้านติดมาด้วยนิดหน่อยนะคะ เสียบลงไป จากนั้นก็ ดินกลบให้มิดมิดนิดนึง นะ สับหว่างมันจะได้เยอะๆหน่อย
โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมนอนี่เรียงๆไปลักษณะนี้นะคะ เสียบลงไปธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ก้านนะคะ ก้านเขาก้านขยายพันธุ์นะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆมาเนี่ย แต่ว่าก็ดูนิดนึงอันไหนเป็นด้านล่างด้านบนนะคะ ก็เสียบลงไปโลดเนี่ย เสียบก้านลงไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรากเดินแล้วก็จะแตกหน่อแตกยอด ออกมาอีกนะคะ
เนี่ยแช่น้ำไว้แล้ว เราใช้กิ่งเล็กๆเราจะปลูกเป็นลักษณะบอนไซนะคะใช้กิ่งเล็กๆนี่นะ ก็จะดูน่ารัก กุ๊กกิ๊กไปอีกแบบหนึ่งนะ
Okay.
ทำลักษณะนี้ไขว้ใบให้เป็นเหมือนหูกระต่าย แล้วใช้ใบเล็กนิดนึง ใบเล็กให้มัน balance กับกระถางเราเนี่ยนะ
Okay.
เป็นลักษณะนี้ นี่